สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ขอเอาคลิปเรื่องการรถไฟมาฝากอีกโครงการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้ปิ๊งไอเดียนำรถไฟระหว่างประเทศสายหนองคาย ถึงท่านาแล้ง มายกระดับเป็นขบวนรถไฟพิเศษ เพื่อสอดรับกับรถไฟจีนลาวที่กำลังจะเปิดให้บริการในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเสนอขยายเส้นทางถึงจังหวัดอุดรธานี เพื่อเชื่อมระบบรถ รางและอากาศนะคะ ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาพื้นที่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอีสานค่ะ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้มีการประชุมสมาชิก ซึ่งเห็นพ้องต้องกันว่าควรจัดทำโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับโครงการรถไฟจีนลาวที่ใกล้จะแล้วเสร็จ และมีกระแสข่าวว่าจะเปิดใช้บริการในวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระวันชาติสปป.ลาวค่ะ โดยที่ประชุมก็หารือกันว่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากโครงการดังกล่าวนี้นะคะ สำหรับจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อนำแนวคิดนี้ไปร่วมพูดคุยในการประชุมคณะกรรมการร่วมกันค่ะ และเมื่อได้ข้อยุติร่วมกันนะคะ ก็จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ ระหว่างภาครัฐและเอกชนนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ระดับจังหวัด ระดับภาคและเข้าสู่การพิจารณาของส่วนกลางต่อไปค่ะโดยคาดการณ์ว่าเมื่อโครงการรถไฟจีนลาวเปิดให้บริการแล้วนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็ได้แก่การเดินทางของคนจีนเพื่อติดต่อทำธุรกิจและท่องเที่ยว ซึ่งน่าจะประจวบเหมาะกับช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เปิดประเทศให้เกิดการเดินทางติดต่อไปมาหากันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ จึงคิดว่าจะเตรียมการต้อนรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการเปิดใช้โครงการรถไฟจีนลาว ที่จะมาสู่จังหวัดอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จากการเดินทางและสินค้าจากประเทศจีน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่จะมากับรถไฟจีนลาวค่ะโดยที่ประชุมนะคะก็เสนอให้ต่อยอดขบวนรถไฟระหว่างประเทศไทยลาว ระหว่างสถานีนาทาจังหวัดหนองคายของไทย กับสถานีท่านาแล้งนครเวียงจันทน์ของสปป.ลาวนะคะ ที่มีกำหนดเวลาและวันวิ่งเป็นประจำอยู่แล้ว สามารถไปเชื่อมโยงกับโครงการรถไฟจีนลาวได้ ซึ่งจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะคะ โดยนำรถไฟขบวนสถานีนาทาจังหวัดหนองคาย ถึงสถานีท่านาแล้งนครเวียงจันทน์มาปรับปรุงให้เป็นรถไฟขบวนพิเศษนะคะ หรือเป็นรถด่วนพิเศษ และขยายเส้นทางจากฝั่งไทยจากสถานีนาทาจังหวัดหนองคาย ให้วิ่งมาถึงสถานีจังหวัดอุดรธานี เพื่อเชื่อมโยงไปยังท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีนะคะ ให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวหมุนเวียนในสองจังหวัดในภาคอีสานได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ เช่นด่านตรวจคนเข้าเมืองที่หนองคาย รางรถไฟที่วางเชื่อมข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง คือที่จังหวัดหนองคายถึงเวียงจันทน์นะคะ และสอดคล้องกับแนวความคิดการพัฒนาที่กำลังดำเนินการอยู่ ทั้งโครงการก่อสร้างสะพานสำหรับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนในอนาคตนะคะ หรือโครงการทางรถไฟทางคู่ช่วงที่สอง จากขอนแก่นถึงหนองคาย ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ สองจุดห้าแปด หมื่นล้านบาทนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่การรถไฟแห่งประเทศไทย จัดลำดับให้มีความสำคัญเร่งด่วน เติมเต็มโครงข่ายรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้สมบูรณ์ตลอดสาย และไปเชื่อมต่อกับรถไฟจีนลาวด้วยนะคะ และมีความพร้อมมากที่สุดในการออกแบบรายละเอียด และรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ เรียบร้อยแล้ว โดยโครงการนี้ก็จะนำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาปรับปรุงให้สมบูรณ์ เช่นขบวนรถไฟก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ต้องปรับปรุงให้เป็นตู้รถไฟติดแอร์ หรือเอาขบวนรถไฟที่มีอยู่ในโครงการช่วงที่หนึ่งจากโคราชถึงขอนแก่นมาให้บริการแทนนะคะ เสริมบุคลากรที่สถานีจังหวัดอุดรธานี มีรถบัสบริการติดแอร์จากสถานีรถไฟอุดรธานีไปถึงท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี หรือไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมโครงการรถไฟทางคู่ช่วงที่สองจากขอนแก่นถึงหนองคายในอนาคตด้วยค่ะ ทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสที่ดีในด้านต่างๆให้กับจังหวัดอุดรธานี หนองคายและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยค่ะ ถ้าท่านคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกการรับชมและขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ